ไฟ OT รุ่น 400 วัตต์นะครับรุ่นนี้จะมีด้วยกัน 4 แสงนะครับผมเดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในนะครับ สินค้าด้านในนะครับผมแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นะครับจะมีแผงเป็นขอบอลูมิเนียมอย่างดีนะครับขนาด 29คูณ35เซนติเมตรนะครับสายไฟ 5 เมตรนะครับผม ตัวโคมไฟนะครับจะมีชุดน็อตฐานรีโมทนะครับสาย USB นะครับแถมมาให้นะครับผม แล้วก็ตัวไฟนะครับมีขนาด 12คูณ20เซนติเมตรนะครับให้ต่อขั้วสายแผงกับหลอดนะครับผมหมุนขั้วเก็บกันน้ำนะครับผมตอนกลางวันนะครับผมให้เอาแนะนำให้เอาแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับไปตากแดด 6-8 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาทดสอบแสงเบื้องต้นกันนะครับผม นี่ครับแสงเบื้องต้นนะครับก็จะมีแสงขาวแสง warm แสงนวลและแสงส้มไล่ยุงนะครับมีด้วยกัน4แสงนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงในที่มืดกันนะครับ นี่นะครับตอนนี้มืดอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูแสงในที่มืดนะครับรุ่น OT 400 วัตต์นะครับนี่นะครับผมเปลี่ยนแสงก่อนนะครับเริ่มจากแสงขาวนะครับผม แสง warm ครับ แสงนวลครับผมแล้วก็แสงส้มไล่ยุงนะครับผมจะมีด้วยกัน4แสงนะครับดูนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับผม OT 400 วัตต์นะครับ